พรรคร่วมรัฐบาล ไม่สนับสนุนกันเองใกล้เลือกตั้งไอ้ที่จะต้องเกรงใจอะไรกันก็ไม่ต้องเกรงใจ นะ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีการเลือกตั้งนะครับยังไม่ใช่เวลาของการเลือกตั้งตอนนี้ต้องร่วมกันรวมกันเดินหน้าแก้ไขปัญหาของชาติเพราะเกมต่อไปรอบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือใครจะเป็นรัฐบาลแต่กระบวนการต่อไปในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองหลังการเลือกตั้งแล้วเสร็จมันจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับซึ่งไปดูตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีนะครับไม่ว่าจะเป็นเนปาลไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับสงครามครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศสิ่งเหล่านี้คือสิ่งต้องระวังนะครับและต้องจับมือกันให้แน่นเพื่อแก้ไขปัญหาในภายนี้และในภายหน้านั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของ ความขัดแย้งกันในรัฐบาลระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทย
เรียนอีกครั้งนะครับว่าพรรคการเมืองบางพรรคเองเนี่ยครับที่ท่านออกแถลงเมื่อวานเนี่ยจริงๆการมาธิการบางท่านเนี่ย เสนอให้มีการ ในที่ประชุม เสนอให้มีการเปิดสูบกันอย่างสถานที่ท่องเที่ยวด้วยซ้ำไป พรรคการเมืองที่ท่านบอกว่าห่วงใยเรื่องเยาวชนนั่นแหละครับ และมี ร่างหลายมาตราที่ท่านได้เสนอจากพรรคการเมืองของท่านนี่แหละในการที่มันทำแล้วมัน ก้าวหน้ากว่ากฎหมายนี้ซึ่งเรายังไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเอาความจริงมาพูดครับอย่าให้ผมต้องเอามาแฉ ว่า พรรคท่านกล่าวอ้างว่าห่วงใยประชาชนเนี่ยท่านได้ทำงานในคณะกรรมาธิการนี้แค่ไหนอย่างไร
ทางการเมือง แต่เป็นเรื่องที่เราเป็นห่วง อนาคตของ เยาวชน ของประเทศนะครับแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของสถาบันการศึกษาและด้านอื่นๆก็ขออนุญาตที่จะเรียนว่า พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุน การใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แต่ไม่ เห็นด้วยกับการกัญชาเสรี อันนี้ก็คือสิ่งที่ ทำให้เราก็ต้องมานั่งดู ว่าถ้ามันเข้าข่ายที่จะเดินไปสู่ทิศทางกัญชาเสรีเนี่ยเราก็ต้องแสดงความคิดเห็นและต้องแสดงออก เพื่อสะท้อนว่าอย่างน้อยก็มีพรรคการเมืองที่เป็นห่วงเป็นใยอนาคตของประเทศนะครับเท่านั้นแหละครับไม่ใช่ประเด็นในทางการเมือง
พรรคร่วมรัฐบาล ไม่สนับสนุนกันเองใกล้เลือกตั้งไอ้ที่จะต้องเกรงใจอะไรกันก็ไม่ต้องเกรงใจ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ก็เตะตัดขานะครับภูมิใจไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกยศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกัญชา นะครับที่ผ่านมาอนุทินชาญวีรกุล นะครับก็บอกว่าก็ คงแตกหักกันแล้วล่ะ นะครับซึ่งก็คงจะเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองของสื่อมวลชน เพื่อไทยฝ่ายค้านก็บอกว่าเนี่ยได้ข่าวมาแล้วเนี่ยรัฐบาลจะล่มลงแน่นอนฮะหลังจากการประชุมเอเปกแล้วเสร็จก็จะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งกลิ่นยุบสภากำลังมาแรง นะฮะและเขาพร้อมจะเป็นรัฐบาลในขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ประกาศว่า นะครับอยู่ในส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะฮะกฎหมายการเลือกตั้งเริ่มประกาศใช้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับยังไม่มีการ ประกาศนะครับกฎหมายเลือกตั้งสองฉบับ ออกมาแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือกำลังมองกันว่ารัฐบาลกำลังจะล่มแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไม ประชาชนและสื่อมองว่ารัฐบาลกำลังจะล่มหนึ่งพลเอกประยุทธ์ถูกพักการทำงานสองรัฐมนตรีถูกพักการทำงานสามรัฐมนตรี นิพนธ์บุญญามณีลาออก นะครับจากโดนกล่าวหา เรื่องตั้งแต่สมัยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ประการที่สาม สิ่งที่ตามมาและน่าสนใจก็คือว่าการขัดขากันเองเรื่องกฎหมาย นะครับเรื่องของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องของกัญชา นะครับซึ่งปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไม่ต้องการให้เป็นกัญชาเสรี นะครับต้องการให้เป็น กัญชาที่ใช้ในการรักษาโรค ความขัดแย้งดังกล่าวนะครับต่อมาอนุทินก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรละนะฮะไม่ติดใจอะไร นะครับ ในภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์แล้ว หลักตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นประชาธิปัตย์ทำไมเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด ผมเรียนเลยนะฮะด้วยความปรารถนาดีเลยไม่รู้ใครเป็นนักยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองไปเรื่อย และกำลังเดินเกมแบบนี้จะมันหลายกรณีนะ เดินเกมแบบนี้พรรครู้ตัวไหมครับว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังถูกสลาย คนในพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีกำลัง นะครับจำนวนมากเลยล่ะ ออกไปตั้งพรรคการเมืองไปรวมกันอยู่พรรคใหม่ยกตัวอย่างเช่นพรรคพีรพันธ์ไปอยู่กับพรรคสมคิดไปอยู่กระจายไปหมดแล้ว นะครับลาออกกันไปเยอะแยะไปอยู่พลังประชารัฐก็มี คนดีๆของพรรคประชาธิปัตย์ทยอยออกจากพรรคมากมาย นะครับเพราะทำไมผมไม่โทษคุณชวนผมไม่โทษใครนะ ผมโทษว่าการวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดต้องอยู่ที่ใครอยู่ที่คุณจุรินทร์ ไม่รู้ ผมไม่เข้าใจเห็นแล้วบอกตั้งหลายครั้งว่าเดินหลักผิดเดินหลักผิดก็ยังเดินถลายยิ่งเดินแบบนี้ต่อไปไปขัดแข้งขัดขาต่อไป นะครับผมยืนยันเลยนะ ที่ผ่านมาผมเคยบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ต่ำร้อยคราวนี้ผมฟันธงเลยถ้าเดินหลักยุทธศาสตร์การเมืองแบบนี้ต่อไป พรรคประชาธิปัตย์ต่ำสิบแน่นอน นะครับต่ำสิบเลยล่ะเผลอๆอาจจะศูนย์พันไปเลยนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นั่นหมายความว่าสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้ควรจะทำยังไงต้องจับกันให้แน่นนะเรือแปะมันใกล้จะถึงฝั่งนะนะถึงฝั่งคือครบรอบสี่ปีถ้ายังคงดำเนินเดินไปแบบนี้เกิดความขัดแย้งกันแบบนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีถูกพักการทำงานรัฐมนตรีก็กำลังเจ๊งผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดฮะรัฐบาลจะอยู่หรือไปไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นนะอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองถ้าเกาะกอดคอกันแน่น ก็สามารถจะเดินต่อไปได้แต่ถ้ากอดคอกันไม่แน่น นะครับก็จะจมน้ำแตกกันเองเนี่ย ทุกครั้งอ่ะ นะครับที่มีการยุบสภาทุกยุคทุกสมัยมันแตกกันเองแบบเนี้ย นะครับแต่โชคดีนะตอนนี้คุณอนุทินก็มาติดใจเอาความนะเนี่ยประชาธิปัตย์ก็กลัวเสียโควต้าไม่ต้องกลัวเสียโควต้าหรอกคุณมีโควต้าอยู่แล้วล่ะ แต่วันวักการวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันผิด ทำให้ตอนนี้คนในพรรคก็กำลังแตกออกไป นะครับบางคนก็บอกว่าเนี่ยกำลังเตะสกัดพรรคภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยทำดีมีคะแนนดีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คืออนุทินชาญวีรกุลก็ไปกันนู่นเลยจริงๆแล้วมันยังไม่ถึงเวลา นะครับยังไม่ถึงเวลาที่จะมีการเลือกตั้งนะครับยังไม่ใช่เวลาของการเลือกตั้งตอนนี้ต้องร่วมกันรวมกันเดินหน้าแก้ไขปัญหาของชาติเพราะเกมต่อไป รอบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือใครจะเป็นรัฐบาลแต่กระบวนการต่อไปในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองหลังการเลือกตั้งแล้วเสร็จมันจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับซึ่งไปดูตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีนะครับไม่ว่าจะเป็นเนปาลไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับสงครามครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศสิ่งเหล่านี้คือสิ่งต้องระวังนะครับและต้องจับมือกันให้แน่นเพื่อแก้ไขปัญหาในภายนี้และในภายหน้านั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าว มหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดิน ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี